ดีค่ะกินข้าวยังเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยพี่มิยังไม่เคยลองอันนี้นะคะตอนนั้นอยากจะลองแล้วมันหมดเนาะไอ้เดลโกนาเดลโกนาเป็นคอเรียนสไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยใช่ค่ะพี่มิขอเบิ้ลช็อตได้ไหมได้เลยค่ะไปหวานน้อยนะเป็นแนวสไตล์เกาหลีใช่โอเค อนนี่อันนี้อันนี้ออปป้าแล้วก็วันนี้พี่มีขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะพี่มีขอเป็นบริกชาเย็นอันนี้เอาหวานปกติจ้ะค่ะนี่มีคนเขาเม้นบอกด้วยนะว่าจะมาสาขาเนี้ยมาหาลุงพลโอ้ยมีคนมารังเหมือนกันค่ะจริงเหรอ้าว ที่อยู่ในคลิปที่มีหรือเปล่าคะ <laughs> โฟมกาแฟค่ะโฟมกาแฟใช่ค่ะ uh huh. เราจะตีกันวันต่อวันเลยค่ะโดนากโกนาจะแนะนำให้ยกดื่มนะครับเอาเหรอใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราปักหลอดลงไปอย่างเงี้ยค่ะพี่นี้แล้วตัวกระโฟมกระเซาะเขายังคงอยู่ด้านบนอ๋อแล้วทีเนี้ยกันเป็นว่าดูดนมหมดโฟมกระเซยังอยู่อ๋อโอเคนั่งอ่าอันนี้คือวิธีการดื่มเดากว่าหน้าอะงั้นวันนี้ยกดื่มเนาะเมนูนี้คุณนะคะต้องเปิดฝาเนาะใช่ค่ะไม่ใช่เแบบพี่มีบิดฝามาแบบนี้ได้เลยอุ้ยชอยใช่ อ๋อคือจริงๆแล้วก็คือทำมาเพื่อรักกับการยกดื่มเนาะใช่ค่ะโอเคใช่อันนี้ต้องยกดื่มใช่ค่ะจะได้ทั้งนมแล้วก็โฟมรู้สึกสัมผัสแบบลิ้นสัมผัสกับโฟมอ่ะใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าใหแ่อย่างเงี้ยเพราะบางทีสั่งไปองเงี้ยค่ะเขาเขาเขาบอกว่า จะทานค่อนข้างยากขนาที่แบบใช้หลอดแล้วกว่าจะคนได้อะไรเงี้ยค่ะคือไม่ต้องคนให้ดึงแบบนี้ใช้วิธีการยกเคไปก่อนแล้วนะคะวันนี้เจมจนเจมจอนขอท้าเจมจนเจมจนไปเจอกันไหมคุณพี่ะหนูหาลุงยามเมื่อกี้ค่ะ พอดีหนูซื้อน้ำชามาฝากลุงเขาอะค่ะวางเนาะเมื่อกี้เขาแบบว่าถอยรถเลื่อนรถให้หนูทั้งสองคันเห็นร้อนๆเลยซื้อชามาฝากฝากให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ และเงิน500ค่ะเอาเข้าวหน้าเป็ดย่างฮ่องกงค่ะทานที่นี่ค่ะนี่เป็นเงินสดอโอเ่ได้อ๋อโอเคได้ค่ะพี่คะเอะเมนูเนี้ค่ะไอ้ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำปลาสดเนี้ยค่ะทำเป็นเกาเหล่าได้ไหมคะค่ะ,คะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พี่มิก็อยู่ที่สยามพารากอนนะคะก่อนหน้านี้พี่มิมีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆนะคะแล้วก็พยายามเก็บข้อมูลหรือว,ว่าเอ๊อยากจะให้พาไปที่ไหนกันนะคะก็มาสะดุดตากับหนึ่งคอมเมนต์มีน้องแนะนํามาบอกว่าอยากจะให้พี่มิพามาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่สยามพารากอนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างถ้าให้พูดตามตรงนะพี่มิเองก็ครั้งล่าสุดที่มาก่อนหน้านี้นะคะพี่จำไม่ได้ ว่านานเท่าไหร่แล้วนะคะคือที่นี่พี่มิไม่ค่อยได้มานะแต่ก็อวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะที่ได้กลับมาย้อนวันวานนะคะหลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่นานเลยนะก็เดี๋ยวจะพาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะซึ่งตอนนี้พี่มิก็อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วนะคือก็จะมาซื้อพวกของกินของใช้ทั่วไปเนี่แหละที่เวลาพี่มิเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตล้วก็จะซื้อนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยดูแบบโอ้โหค่อนข้างตื่นตาตื่นใจพอสมควรเลยค่ะมีผลิตภัณฑ์มีสินค้า น่าสนใจเยอะเลยไซนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะพี่มิคงจะกินไม่ทันนะเดี๋ยวจะเอาไซส์เล็กอันนี้ไปนะคะราคา35บาทค่ะสำหรับพี่มินะคะนี่คือหนึ่งในขนมปังที่มิชอบมากๆเลยนะมันแนวสีดำๆชาโคนะคะแล้วก็มันจะให้ความรู้สึกแบบ กุบๆ,ๆหน่อยๆนะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะต้องลองนะคะเวลาที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพี่มิบินไปที่ไหนแล้วเจอเนี่ยขนมปังสีดําแบบนี้นะคะชาโคนะ,คะพี่ก็จะซื้อติดกลับไปทานตลอดเลยค่ะคือตอนนั้นจําได้ว่าที่กาตายัางไม่ค่อยมีนะตอนที่พี่มิอยู่นะคะเวลาบินมาเมืองไทยหรืออะไรแบบนี้ก็จะซื้อเจ้าขนมปังชาโควิวติดไปตลอดค่ะ ที่นี่เขาก็มีขนมไทยๆขนมกล้วยด้วยนะคะพี่มิไม่ได้กินขนมกล้วยเนี่ยนานแล้วนะเอาไปสักแพ็คนึงนะคะราคาก็40บาทค่ะอาหารหน้าตาดูดีทั้งนั้นเลยนะคะนี่ดีนะที่พี่มิอิ่มมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาแอบดูราคาข้าวราดแกงที่อยู่ในที่เขาเตรียมไว้ในกระปุกแล้วนะคะว่าราคาเท่าไหร่นี่ก็ ข้าวรัดแกงนะคะอ่ามีไข่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผัดพริกแกงเนาะ79บาทนะคะส่วนอันนี้ก็กระเพราอ่ากระเพราไข่ดาว79บาทนี่ก็มัส,สมั่นไก่นะคะ99เนาะแกงเขียวหวานไก่อ่า115บาทจุด50สบาง แกงพาแนงนะคะสองบาทอันนี้คืออันที่พี่มีชอบนะคะสายน้ำผึ้ง คือเท่าที่พี่มีสังเกตดูเนี่ยนะคะตัวเลือกสินค้าเขาเยอะมากจริงๆนะขนาดแค่น้ํามันเนี่ยนะคะที่ใช้ในัวดทอดแบบสําหรับผัดทอดอะไรแบบนี้นะคือมีหลายยี่ห้อมากมายเลยนะคะทั้งเป็นที่เป็นยี่ห้อในเมืองไทยแล้วก็ยี่ห้อที่ต่างประเทศนะ่ะนาเข้ามานะคะ ตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะซื้อ1แถมหนึ่งนะซึ่งพี่มีก็ชอบกินข้าวไร์เบอร์รี่อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวขอแอบดูวันหมดอายุนิดนึงอโอเคหมดสิ้นปีนะขนมนำเข้านะคะห่อ,อนี้ราคา195บาทเลยนะนี้ดูดีนะคะผักโขมทอดกรอบ อบกรอบลองเอาไปกินดูดีกว่า39วบาทน,นี่มองว่าที่นี่เนี่ยนะคะแพ็กเกจสินค้าต่างๆเนี่ยคือดูดีมากมีสีสันมากเลยนะคะคือเหมาะสําหรับการที่ซื้อไปฝากแบบนี้หรือว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาที่เมืองไทยนะคะเขาก็จะเห็นแพ็กเกจสวยๆของสินค้าคือทำดีอะคะ่ะแต่ก็ นะราคาของสินค้านั้นก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะนีห่หนังปลากรอบไข่เค็มนะคะอ,อันนี้เป็นนําเข้านะคะมาจากสิงคโปร์พี่มิเองอ่ะเป็นคนที่ชอบกินหนังไก่ทอดหนังปลาทอดอยู่แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ไปลองด้วยนะพอนี้ก็ราคา115บาทค่ะไม่อันนี้นะคะนําเข้ามาจากสิงคโปร์ละอ้า งั้นเดี๋ยวพี่มิเอาอันนี้ไปดีกว่าเนาะนะคะอุดหนุนแบรนด์ไทยกันด้วยนะคะอ่ารสไข่เค็มอันนี้ก็ราคา125บาทค่ะตอนนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มของพี่มิก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะพี่มิเองก็เพิ่งมาสังเกตนะคะว่าเนี่ยมันจะมีราคาปกติกับราคาสมาชิกนะซึ่งก็ห่างกันถึง40บาทนะคะพี่มิคิดว่า ตัวเองไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อราคาเต็มแพงนะงั้นเดี๋ยวพี่มิจะเอาไซส์นี้ไปนะคะไซส์1.5ลิตรนะ186บาทนะคะป้ายอันนี้ก็ไม่มีบอกราคาสมาชิกหรือว่าไม่เป็นสมาชิกเนาะก็ดูมีความเท่าเทียมกันดีนะคะสินค้าอื่นๆที่พี่มิซื้อมาอยู่ในรถเข็นเนี่ยก็ ไม่ได้ดูราคาชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะว่าราคาสมาชิกราคาไม่สมาชิกนะแต่ว่าไหนๆก็เอามาแล้วนะคะนี่นะราคาปกติราคาสมาชิกนะคะแทบจะหลายๆอย่างเลยอะแต่ว่าอันนี้ก็ยังดีนะคะไม่ได้ห่างกันมากนะกินไหนนะลูกพี่มิจะเอานี้ไปนะคะอันนี้คือกลิ่นที่พี่มิใช้อยู่แล้วนะคะที่บ้านหอมนะ เดี๋ยวพี่มิจะซื้อน้ำขวดเล็กๆนะคะสักแพ็คหนึ่งไปไว้ในรถนะะปกติก็จะมีติดรถเอาไว้สักแพ็คหนึ่งนะคะหยิบม,มาดื่มอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ สำหรับของสดนะคะพี่มีก็คิดว่าคงจะไม่ไม่ได้ซื้ออะไรไปมากมายนะเพราะช่วงหลังเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำครัวเองเลยนะคะเต็มที่ก็คือการทอดไข่นะไม่อยากจะซื้อผักหรือว่าซื้อเนื้อสดสดไปเยอะนะคะไม่งั้นก็คือเสียนะก็บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะที่พี่มีได้ของสดมาแล้วก็ก็คือเสียเสียดายแต่ว่าเดี๋ยวยังไงพี่มีจะไปซื้อผักสลัดติดตู้เย็นเอาไว้นะคะเวลาที่ซื้อกับข้าวเข้ามาหรือว่า สั่งอะไรามากินเนี่ยก็จะได้กินกับผักสลัดค่ะเขาบังคับให้ซื้อ2แพ็กนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งะก็ราคาแพ็คนี้41บาทอันนี้พี่มีก็ตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ได้มาที่นี่คื้น,นานมากแล้วนะ คือเขาทําในโซนผักโซนของสดเนี่ยนะคะได้ดีมากๆเลยนะรู้สึกว่ามันลง่งมันโปร่งแล้วก็แบบสบายตานะคะถึงแม้พี่มีจะบอกว่าไม่ค่อยได้ทํากับข้าวเท่าไหร่นะแต่ว่าพริกสดนะคะต้องมีติดครัวคะ่ะอันนี้ก็แพ็คลา24บาทคะ่ะร็อกเกตจะบอกว่าตั้งแต่กลับมาอยู่เมืองไทยเกือบปีนะคะพี่มิ ไม่ได้ทานเจ้าผักร็ตีเลยนะคะที่นี่ก็คือแบบเนี่ยเพิ่งจะมาได้เดินซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบมีของนําเข้าเยอะๆนะคะเนี่ยเพิ่งได้เจอนะเดี๋ยวเอาวันนี้ไปด้วยค่ะเมื่อก่อนเวลาที่เดินทางไปตามเลเวอร์แบบนี้นะคะก็จะมีพวกก็ตสลดัดผักก็ตอย่างเงี้ยคือท่านบ่อยนะแต่ก็ชอบนะคะกลับเมืองไทยก็คือหาไม่ค่อยได้นะวันนี้มาเจอนะคะเดี๋ยวจัดไปค่ะโอ้ใครยังไม่เคยลองนะคะต้องลองนะผักสลัดอันนี้คือ อร่อยค่ะพี่มีชอบนะส่วนตัวมีชอบค่ะไม่ขมด้วยแพ็กหนึ่งนะคะเขาก็ขายราคา79บาทอ0 0่า100กรัมส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นผักนำเข้านะนี่ซึ่งก็มีเจ้ารดิชนะคะที่มีชอบกินอันนี้ก็นำเข้ามานะแพ็กนี้ราคา469บาทอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น ผักนำเข้าที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะพี่มีจะหาผักอันอื่นกินทดแทนได้นะคืนนี้ราคาสูงนะคะแต่ก็เข้าใจนะว่าเป็นผักนำเข้านะคะตอนนี้ภาคเหนือของไทยเรานะคะก็ปลูกรดิชนะแล้วก็รสชาติดีด้วยนะคะกรอบอร่อยนะไว้ซื้อรดิชจากภาคเหนือมากินดีกว่านะคะก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ พี่มีก็เป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะคะบางทีซื้ออาหารจากข้างนอกมาก็ต้องมีบีบมะนาวบ้างนะเดี๋ยวเอาถุงนี้ไปนะคะ49บาทค่ะนี่ตรงนี้ก็มีนะคะอ่าโอราคาประหยัดกว่าด้วยเดี๋ยวพี่มีเอาอันนี้ไปดีกว่า29บาทเอาไปทั้งสองแบบเลยดีกว่านะคะอยากรู้เหมือนกันว่าอันนี้จะรสชาติดีไหม ันนี้เป็นสตรอเบอรี่เกาหลีนะคะดูหน้าตาดีมากๆเลย<ๆ>นี่แล้วดูความที่เขาแบบ นำเสนอสับปะรดนะคะทำออกมาได้ดูดีน่ารักมากๆเลยค่ะพี่มิวว่ามันดูน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวออกไปสักแพกหนึ่งนะคะ<อ>ราคา6 9บาทส่วนอันนี้ก็เป็นฝรั่งสดนะคะที่ปอกเป็นชิ้นๆแล้วนะราคา6 9บาทนะคะฝรั่งอันนี้โอเคตอนนี้พี่มีก็คิดว่าได้ของที่ต้องการเพียงพอแล้วนะคะ คงไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่บแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปที่แคชเชียร์จ่ายเงินกันเลยค่ะ,คคะสรุปว่าเมื่อกี้นะคะตอนที่จ่ายเงินเนี่ยพนักงานเขาก็ถามว่าเป็นสมาชิกหรือเปล่าคือพี่นี่ก็ไม่ได้เป็นเนาะ เลยแบบจ่ายทุกอย่างราคาเต็มหมดเลยนะคะแม้กระทั่งราคาที่เราคุยกันนะเข้าวไรซ์เบอร์่นะคะซื้อ1แถมหนึ่งพี่มีก็ไม่ได้โปรโมชั่นนั้นนะคะเขาให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นก็คือแบบก็จ่ายจ่ายราคาเต็มไปเกินราคาสมาชิกไปพอสมควรเลยนะคะพี่มีเองก็ อย่างที่บอกนะนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะหลังจากที่กลับมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาช้อปปิ้งในซูเปอร์ที่นี่นะคะพี่มิเองก็เป็นสมาชิกซูเปอร์ของซูเปอร์แถวๆบ้านนะต่อไปก็ก็คิดว่าครั้งนี้ก็มาทําคลิปแหละเนาะไม่ค่อยได้มาบ่อยๆนะคะไม่เป็นไรเนะาะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะคืนของไหมพี่มิเองก็เลือกมาแล้วตามความตั้งใจอยากจะได้อยากจะกินนะคะก็เลยจ่ายราคาเต็มไปนะคะราคาพันห้าร้อยกว่าค,าคา่ะ นนเข้ามาในรถแล้วพี่มิก็ลืมนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยจอดรถเนี่ยเขาจะต้องสแตมป์บัตรหรือว่ายังไงหรือเปล่านะคะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวพี่มิจะเดินกลับเข้าไปในห้างอีกครั้งหนึ่งนะไปถามเจ้าหน้าที่เรื่องเจ้าบัตรจอดรถนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนค่าจอดรถอื <laughs> พี่ขอโทษนะคะไม่ทราบว,ว่าที่นี่ต้องสตมป์บัตรจอดรถไหมคะรตรงนี้<สา>โอเคสองชั่วโมงค่กเกินแล้วใช่ไหมค่ะเกินแล้วไปเสร็จขอบคุณค่ะโ,โอเคเมื่อกี้ก็ไปจัดการเรื่องบัตรจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะคือที่นี่เขาก็ให้จอดฟรีสองชั่วโมงนะแต่ว่าเอ่อถ้าเกินกว่านั้นหรือยังไงพี่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ถามเหมือนกันนะว่ามีบินไหมอ่าซึ่งก็ต้องมาใช้บริการกับที่ห้างนะคะซึ่งการมาใช้บริการกับที่ห้างได้จอดรถเนี่ยได้จอดรถฟรีนะคะก็ต้องซื้อของต้องมีบินมูลค่าเกิน800บาทด้วยนะอ่าอารมณ์พี่มีเหมือนแบบ คนเพิ่งเข้ากรุงนะอันนี้ต้องต้องต้องบอกจริงว่าไม่ได้มาสยามพารากอนเนี่ยคือนานมากๆแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้มาเดินที่นี่สักเท่าไหร่นะคะไม่ใช่แค่ว่าไม่ได้มาเดินที่นี่บ่อยสักเท่าไหร่แต่ว่าโดยปกติแล้วก็คือเดินแต่ซุเปอร์นะคะไปห้างใกล้ๆบ้านอะไรแบบนี้ หากใครจำคลิปก่อนนั้นของพี่มิได้นะคะที่ว่าพี่มิไปจอดรถในห้างนี่แหละแล้วก็คือไปใช้แค่ที่จอดรถนะตอนนั้นก็ลืมคิดไปเลยนะคะเรื่องการเข้ามาใช้บริการในห้างพี่มิก็โดนค่าจอดรถไป300บาทนะครั้งนี้นะคะมาจอดที่นี่ อันนี้ก็ถือว่ามาใช้บริการของเขานะพี่มีซื้อของในซูเปอร์ในอะไรนะคะแต่ว่าแต่ละที่ก็มีกฎระเบียบไม่เหมือนกันเนาะที่นี่เขาก็บอกว่าต้องมีบินนะคะเกิน8 0 0อ่แต่ถือว่าโชคดีนะคะช้อปปิ้งเกิน800